สามแสบสามหนุ่มหล่อนะจ๊ะตัวตึงตัวตึง อย่าลืมเด้อพี่น้อง เข้าไปดูกันเยอะๆ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดจ้ะดูนะคะ ใครกวนวันนันทากวนกวนสามแสบ ตัวตึงตัวตึง อย่าลืมไปดูเด้อจ้าพี่น้องจ๋านะคะ น่ารักนะคะ เจ้าแว่นนี่สามพี่น้อง อย่าลืมเด้อ ยิ้มอะวันนั้นยิ้มอะค่ะ ว้าวว้าว <laughs> ลูกชายของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ลูกชายแห่งชาติของเรา อย่าลืมไปดูตัวตึงเด้อจ้ะยิ้มอะวันนั้นนะครับ ลูกชายคนเก่งนะคะของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ คุณหมอกาดนะจ๊ะ <laughs> กาดบัณฑิตจำปาสินนะคะ ไปดูสามแสบนะคะ ดูหลายรอบแล้วนะคะ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่ ตัวตึงตัวตึง ยิ้มมะใช่ครับยิ้ม ยิ้ม เท่านั้นทำให้โลกสดใส แข่งยิ้มน่ารักนะคะ ยิ้มของลูกชาย แห่งชาติของแม่แม่ น่ารักมากเลย ชอบดูนะคะดูแล้วดูอีกนะคะ วันแรกที่ลูกเข้าไปในใหม่หมดนี่นะคะ น่ารักนะคะ ลูกชายแห่งชาติของแม่แม่ เอฟ ซี น่ารักที่สุด ตัวตรึงตัวตรึงอย่าลืมดึงสามแสบของเราน่ารักมากๆไรอันซันฟอร์มตัวตึง ตอนนี้นะคะ เข้าไปดูเยอะๆนะคะ ยอดวิวปังๆเดี๋ยวแม่แม่ เอฟ ซี จ้านะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ คนเก่งนะคะ เจ้าหนูอันนะคะสามพี่น้องสามแสบนะจ๊ะ น่ารักมากๆเลย <laughs> ยิ้มให้แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับตัวตรึงตัวตรึง น่ารักมากเลยนะคะ ไรอันซันนี้นะคะ น่ารักที่สุด อืมรูปหล่อ สามแสบนะคะพ่อพ่อแม่แม่ใครยังไม่เข้าไปชมเข้าไปชมเด้อจ้ะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ยอดวิวจะได้ปัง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  <laughs> น่ารักที่นะคะ น่ารักที่สุดเลย นี่ คลิปนี้อายาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอทุกคนมีความสุขไปดูตัวตึงกันเยอะๆเด้อในช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ด